สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ ตอนนี้ป้าเปี๊ยกกำลังจะเพาะลอง เอ่อลองปักชำต้องเรียกว่าปักชำเนาะ กิ่งของกุหลาบลองดูนะคะโดยมีวัตถุดิบก็คือ เอ่อ ว่านหางจระเข้นะคะเนี่ยว่านหางจระเข้ของป้าก็มีเยอะเลย ตรงนี้นะคะ นี่มีกระถางว่านหางหางจระเข้เยอะเลย พร้อมที่จะ นำมาใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้นะคะถ้าสมมติว่าป้าจะทำเยอะๆเนาะแต่ตอนนี้ป้าแค่ลองดูนะ ลองดูตามที่ได้ยินเขาแชร์มานั่นแหละ เอ่อก็เขาใช้ดอกกุหลาบ ตุ่มๆที่ยังไม่ที่ยังไม่บานนะแต่ป้าเสียดาย ป้าก็เลยเอากิ่งของมันมาชำมันก็คงจะเหมือนกันนะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีดอกแต่ขอให้แตกยอดแล้วก็เกิดรากงอกมันก็จะถือว่าประสบความสำเร็จแล้วและป้าก็จะปลูกเอานะคะ นี่ป้าเตรียมอุปกรณ์แล้วก็คือขวดน้ำ แล้วก็ โอ้โหมือ มือยังกับมือปีอ่ะ มีขวดน้ำนะคะขวดน้ำเปล่าแล้วก็มีกระถางแล้วก็จะมีดินปลูกอยู่ในนี้นะคะอยู่ในถังนี้นะคะ แล้วก็มีนี่เลย ว่านหางจระเข้ แล้วก็มีอุปกรณ์ กรรไกรตังกิ่งแล้วก็อันนี้เดี๋ยวป้าทำง่ายๆนิดเดียวเองไม่ยากนะคะทำทำลองดูป้าทำไปแล้วสองกระถางเมื่อวานนี้ แต่วันนี้จะลองดูนะคะว่ามันจะ ปึ๊บอ่าเกะกะออกไปเลยนะคะ ดูซิว่า อ๋ออันนี้ไม่ใช่ ที่จะตัก ก็คืออันนี้นะคะ อันนี้ที่จะตักเป็น ดินปลูกนะคะ ดินปลูกดินปลูก ป้าก็จะใส่ดินปลูกที่ นี้เลย อ่ะใส่ดินปลูก โอ้โหดินปลูก ไม่พอก็ต้องไปเอาอีก อยู่ริมฝั่งโน้นนะคะ อยู่ฝั่ง ข้าง ข้างโน้น คุณลุงไม่อยู่ ออกไปตลาดเนาะ ลุงเอาขยะไปทิ้งนะคะ ขยะที่เราโกยออก คุณลุงก็ไปทิ้ง แต่ป้าต้องไปเอาเอง ถ้าดินปลูกไม่พอ ป้าเปียกก็จะไปเอาเอง ก็ป้าอยากจะทำเสียดายนะ เสียดายกิ่ง เสียดายกิ่งที่มันมีดอกแล้วป้าตัดทิ้งเยอะเลย เออ ป้าก็เลยว่าอุปกรณ์ของป้าก็มีพร้อมอยู่นะคะ มีพอนะคะ มีพร้อมมีพออยู่ ก็ ก็เลยลองทำดู มันก็แค่กระถางดินปลูก แล้วก็ขวดน้ำ กิ่งพันธุ์เท่านั้นเอง มันได้ยากเย็นอะไรเลย แต่ก็ <laughs> ยากอยู่ตรงเตรียมอุปกรณ์นั่นแหละนะคะ ป้าก็ต้องไปหา หากระถางเก่าเนาะ นี่ป้าก็ไปหากระถางเก่ามา นกกาเหว่านี่มันร้องเสียจริง ร้องอยู่นั่นแหละ มันไม่กลัวชาวบ้านเขาจะหนวกหูหรืออย่างไรเนาะนี่ รู้อยู่หรอกว่าเสียงดี เสียงดีหลาย อันนี้ ขวดป้าก็เตรียมไว้แล้วเรียบร้อย ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำอยู่ใกล้ๆก๊อกน้ำ เพราะว่าหลังจากที่ ปักชำแล้วเราก็ต้องรดน้ำนะ ให้ชุ่มๆ เห็นว่ารดน้ำให้ชุ่มๆเลย จากนั้นก็เอาขวดครอบไว้ ป้าก็พูดอยู่คนเดียวตั้งนาน กล้องดับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ <laughs> นี่กิ่งชำของป้าที่สำเร็จไปแล้วอันหนึ่ง นะคะ โอ้โห ป้าก็พูดอยู่คนเดียว ทำไมกล้องมันหมดเร็วมากเลย เดี๋ยวจะต้องไป เพิ่มพื้นที่อีกแล้ว เดี๋ยวมันก็ไปรบ รูปภาพอีกเยอะแยะเลย โอ้โห รู้สึกว่ากล้องของป้ามีปัญหาละ เนี่ยกำลังปลูกอันนี้เลย ชำกิ่งกุหลาบนะคะ ชำกิ่งกุหลาบ อือหือ กิ่งนี้ใหญ่ กิ่งนี้เป็นกิ่งกุหลาบใหญ่เนาะ <coughs> ก็ตัดออกเลย ตัดดอกที่นี่ออกเลยนะคะ กิ่งใหญ่เดี๋ยวป้าเอานี้ใหญ่บ้างดีกว่า กิ่งใหญ่ ก็ต้องเอา ว่านหางจระเข้ใหญ่หน่อยเนาะ ตัดน้ำออกซะหน่อย ไปเสียบ ราดน้ำให้ชุ่ม วางไว้ที่นี่นะจ๊ะ ยังอยู่ไหมกล้อง โอ้โห อุตส่าห์ยังอยู่เด้อ ป้าก็จะปลูก ก็จะชำ เนี่ย ที่ตัดมานี้นะคะ ก็จะชำจนเสร็จ มืดพอดี ตัดออกไปเลย ตัดออก